สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมมารีวิว Solar Charger Controller นะครับของ SUOER รุ่น เอส ที หนึ่งสองสามศูนย์ นะครับ ตัวนี้ซีรีส์นี้จะมีอยู่ สาม ตัวก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ สิบ แอมป์ หนึ่งสองสองศูนย์ ยี่สิบ แอมป์ แล้วก็ หนึ่งสองสามศูนย์ นะครับ สามสิบ แอมป์ คือตัวนี้ครับ ในกล่องนะครับก็จะมีตัวนี้ใบรับประกัน หนึ่ง ปี แต่ว่ารับประกันจากโรงงานที่ ฝัวซานนะครับ เมืองจีนนะ รับประกัน หนึ่ง ปีครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีตัวของเรียกว่าคู่มือนะครับ คู่มือการต่อใช้งานต่างๆนะครับ เป็นตัวสเปค สามสิบ แอมป์นะครับ ตอนนี้ที่เราทดสอบกันอยู่อยู่ช่วงเวลาบ่ายสองยี่สิบสามนะครับ บ่ายสองโมงครึ่งนะฮะ ผมเอามาเทียบกับตัว Solar Charger Controller ราคาถูก pwm เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ตัวสีฟ้าที่เคยรีวิวไป ดูจากขนาดก่อนนะครับ สังเกตได้ว่าของ SUOER จะดูบึกบึนแล้วก็ใหญ่กว่านะครับ แล้วเมื่อกี้ผมลองจับ test นะครับ ตัวนี้จะน้ำหนักดีกว่า ตัวนี้จะเบากว่านะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือที่ผมชอบเลยนะครับ ฟังก์ชันที่ตัวนี้มันมีเยอะกว่าตัวนี้หลายอย่างเหมือนกันนะครับ สองสาม อย่าง ซึ่งสำหรับมือใหม่ผมแนะนำนะครับว่าตัวนี้น่าใช้กว่าเยอะเลยนะฮะ แต่ตัวนี้เป็นรุ่นราคาถูก ปัจจุบันราคาร้อยกว่าบาท เก้าสิบ กว่าบาทก็มีให้เห็นนะครับ ร้อยกว่าบาท แต่ตัวนี้เพิ่มมาอีกเท่าตัวหนึ่งนะครับ ก็ สองร้อย กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ สามสิบ แอมป์ ผมซื้อมาในราคา สองร้อยสี่สิบ กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้นะฮะ อ่ะ ที่บอกว่าตัวนี้มันเจ๋งกว่าตัวนี้ยังไงนะครับ อันนี้ผมรีวิวไว้ในคลิปก่อน ลองไปดูกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการต่อของผมก่อนนะครับ วันนี้อาจจะรกนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมเพิ่มสายชุดนี้เข้าไปเพื่อจะลงแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ ข้อแตกต่างข้อที่หนึ่งนะครับ เรื่องของ terminal นะครับ ผมเปิดให้ดูของ terminal ตัวนี้นะครับ สังเกตไหมครับเพื่อนๆ มันจะดูแข็งแรงกว่านะครับ ดูแบบแน่นหนากว่านะ น็อตอะไรก็ตัวใหญ่ ส่วนฝั่งเนี้ยจะเป็นตัวเล็กๆ เหมือนเหมือนเต๋าต่อไฟนะครับ ตัวขาวๆอ่ะ ซึ่งแน่นอนนะครับ เวลาเราเสียบเนี่ย มันจะมีอาการหลวม แล้วก็เวลาผมขยับสายนิดเดียวนะครับ มันก็จะเหมือนกับกระพริบกระพริบนะครับ เหมือนมันโดนกวนนะฮะ แต่ตัวเนี้ยเหมือนเขามี terminal แยกออกมาชัดเจนนะครับ ดูขนาดน็อตก็รู้นะครับ อันนี้ข้อที่หนึ่งนะฮะที่ชอบมากๆ terminal เขาดีกว่าเยอะ ส่วน การต่อสายต่ออะไรพวกนี้เรียงเหมือนกันนะครับ คู่ที่หนึ่งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ บวกลบ คู่ที่สองแบตเตอรี่บวกลบ แล้วก็คู่ที่สามโหลดบวกลบ หรืออุปกรณ์ที่เราไปต่อใช้งานนั่นเองนะครับ คู่สุดท้ายอ่ะ ตรงด้านหน้านะครับเขาก็มีเปิดปิดได้แล้วเขามีรูปสัญลักษณ์บอกชัดเจนเลยนะครับ ว่าให้ต่ออะไรยังไงแล้วก็ เริ่มต้นต่ออะไรก่อนนะครับ อย่างที่หนึ่งก็คือต่อแบตเตอรี่เหมือนเดิมนะครับ แบตเตอรี่ก่อนแผงตามมาแล้วก็โหลดนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าการตั้งค่าปุ่มต่างๆ บนหน้าปัดก่อนนะครับ อันนี้เขาจะบอกว่ามี เอ็ม ซี ยู แล้วก็ stable voltage นะครับ แล้วก็มี timer แล้วก็ full protection นะครับ อันนี้มีระบบป้องกัน คือการ เขียนในหน้าหน้าจอเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเด๊ะๆเลย แต่ว่าการใช้งานต่างกันหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูนะครับ อ่ะ มีอยู่สามปุ่มเหมือนกันเลยนะฮะสามปุ่ม อันนี้ปุ่มกดรูปฟันเฟือง ตัวนี้ก็คือเข้าเมนูต่างๆนะครับ แล้วก็เวลากดแช่ก็คือ เพื่อจะเข้าไปตั้งค่าต่างๆ แล้วก็ฝั่งนี้มีชี้มาทางซ้าย แล้วก็ชี้มาทางขวา ซ้ายคือบวก ขวาคือลบ แล้วก็ร่วมด้วยกับ ปุ่มเปิดปิดไฟตรงโหลดตรงนี้นะครับ ปุ่มเปิดปิดไฟอุปกรณ์ จ่ายไฟให้อุปกรณ์นะครับ เป็น ดี ซี นะครับ ก็ สองรุ่นนี้รองรับ สิบสอง โวลต์ และ ยี่สิบสี่ โวลต์ อัตโนมัติตามที่เราจ่ายแบตเตอรี่เข้าไปนะครับ เราจ่ายแบต ยี่สิบสี่ มันก็จะ detect เป็น ยี่สิบสี่ แต่วันนี้ผมจะรีวิวในส่วนของ สิบสอง โวลต์ นะครับ จะไม่พูดถึงระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ นะครับ เพราะมีแบตเตอรี่ก้อนเดียว อ่ะ นี่นะฮะ เรากดดูนะครับ หนึ่ง เขาบอกองศาของตัวอุปกรณ์นะครับ เนี่ยครับ เขามีวัดองศาด้วยวัดอุณหภูมินะครับ สอง บอกกระแสชาร์จ ณ ปัจจุบันเลยนะครับ บอกกระแสชาร์จว่า จากแผงชาร์จลงแบตเตอรี่กี่แอมป์นะครับ อันนี้ชอบมากนะครับ ตัวนี้ไม่มีนะครับ สาม อันนี้ในส่วนของโหลดนะครับ เขาก็จะบอกว่าจ่ายโหลดให้ฝั่งนี้กี่แอมป์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เขาทำเพิ่มขึ้นมา ส่วนนี้อันนี้เหมือนเดิมนะครับ บอกว่าตั้งโวลต์ชาร์จแบตเตอรี่กี่โวลต์นะครับ ก็จะมีประเภทอยู่นะครับ สามอย่าง คล้ายๆอันเดิมนะครับ แต่ตัวนี้จะระบุชัดเจนขึ้นนะครับว่า บี หนึ่ง คือ lead acid นะครับ ก็คือแบตน้ำแบตเจลนะครับ แรงดันชาร์จจะอยู่ที่ สิบสี่จุดสาม โวลต์นะครับ บี สอง ลิเธียมไอออนนะครับ ก็จะอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด โวลต์นะครับ แล้วก็ บี สาม ลิเธียมไอออนฟอสเฟตหรือ แอล ไอ เอฟ อี พี โอ สี่ นะครับ แรงดันชาร์จอยู่ที่ สิบสี่จุดหก โวลต์นะครับ ตรงนี้มายังไงนะครับ เขาบอกที่หน้ากล่องชัดเจนนะครับ เพื่อนๆ เห็นปะครับ อ่า โทษนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ อ่า บี หนึ่ง เป็นแบตน้ำแบตเจล อันนี้ สิบสี่จุดสาม ส่วนลิเธียมไอออนนะครับ มันจะเป็นแบบ สาม เซลล์ เซลล์ละ สามจุดเจ็ด โวลต์ รวมกันแล้วได้ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ ก็วงเล็บที่ สิบสองจุดเจ็ด โวลต์ แรงดันชาร์จ ส่วน บี สาม นะครับ แอล ไอ เอฟ อี พี โอ สี่ ก็เท่ากับว่าแบต สี่ เซลล์ เพราะว่าแต่ละเซลล์เขามีแรงดันที่ สามจุดสอง โวลต์นะครับ คูณ สี่ ก็เท่ากับ สิบสองจุดแปด เพราะฉะนั้นแรงดันที่จะชาร์จเข้าก็คือ สิบสี่จุดหก โวลต์นั่นเองนะครับ อันนี้คือที่เขาระบุมาชัดเจนสำหรับมือใหม่จะเข้าใจง่ายขึ้นนะฮะ ให้ดูนะครับ การต่อใช้งานหลังกล่องเขาบอกชัดเจนเลยนะครับ วิธีการต่อ ก็ ต่อแบต ต่อแผง ต่อโหลด แค่นี้เอง อันนี้ก็ชาร์จ ยู เอส บี หลังกล่องเขาเขียนไว้แค่ ห้าโวลต์ หนึ่งแอมป์นะครับ ก็พิจารณาดูนะครับ มันก็จะชาร์จช้านิดนึงนะครับ ส่วนนี้ถ้าเราจะไปใช้ไฟ เอ ซี ไฟกระแสสลับ เราก็ต้องมีตัวของอินเวอร์เตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์ก็แนะนำเป็น Pure Sine Wave นะครับ เพื่อจะไปเปิดพวกพัดลม มันจะได้มอเตอร์มันไม่หอนนะครับ มันเป็นคลื่นบริสุทธิ์นะครับ ส่วนอุปกรณ์โน้ตบุ๊กอะไรพวกนี้ใช้ได้อยู่แล้วนะครับ ก็ สาม รุ่นที่บอกนะครับ เอส ที หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ สิบ แอมป์ เอส ที หนึ่งสองสองศูนย์ ยี่สิบ เอส ที เอส หนึ่งสองสามศูนย์ สามสิบ นะครับ ตัวนี้รุ่นนี้คือตัวนี้นะครับ สามสิบ แอมป์ อ่า ส่วนการตั้งค่าต่างๆ จะคล้ายๆตัวนี้นะครับ คล้ายๆตัวนี้ แล้ววันนี้ที่ผมทดสอบก็คือ ผมใช้ อุปกรณ์ที่มาต่อพ่วงชุดเดียวกันนะครับ หนึ่งก็คือแผงโซล่าขนาด ห้าสิบ วัตต์นะครับ แผงขนาด ห้าสิบ วัตต์แผงเดียวกัน ผมต่อเข้าตรงนี้ Input แล้วก็แยกเป็นหลังเต่านะครับ เดี๋ยวผมสับให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมปล่อยชาร์จที่ของ SUOER นะครับ เดี๋ยวผมลองโยกออกนะครับ ตอนนี้แผงดับไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสับไปชาร์จที่ตัวของ โซล่าชาร์จเจอร์ตัวสีฟ้าตัวเดิมตัวนี้นะครับ นี่นะครับ โวลต์เขาก็จะขึ้น สิบสาม โวลต์ อ่ะ มาดูในส่วนของการตั้งค่านะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้โวลต์โวลต์ในการชาร์จ อันนี้เป็น display show นะครับ กด กดเมนูนะครับ เข้าไปหนึ่งครั้ง อันนี้อุณหภูมินะครับ เราตัวนี้ไม่มีอะไรนะ เป็นตัวบอกเฉยๆ อันนี้ก็ คือสามปุ่มแรกนะครับ จะเป็นตัวคล้ายๆตัวมอนิเตอร์โชว์นะครับ ส่วนนี้อ่ามาส่วนนี้แล้วนะฮะ ตั้งโวลต์แบตเตอรี่นะครับ โวลต์ชาร์จ แล้วแต่เพื่อนๆจะตั้งก็กดแช่ไว้นะครับ นี่นะครับ สิบสี่จุดสอง อันนี้คือค่า standard นะครับ โอเค สิบสี่จุดสอง ตาม standard ก็กดค้างเหมือนเดิมนะครับ ก็ล็อกค่าไว้ อันนี้คือค่ามาตรฐานนะครับ อิงค่านี้ก่อน แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นตัว ตัวนี้นะครับ เป็นตัวโวลต์นะครับ โวลต์ที่ จ่ายให้โหลดนะครับ ก็คือ สิบสองจุดหก โวลต์นะครับ ก็สามารถตั้งได้นะครับ สิบสองจุดหก โวลต์ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวต่ำตัดหรือว่าโวลต์ที่แบตเตอรี่ถึงค่านี้ เราจะตัดการจ่ายโหลดนั่นเอง เป็นการป้องกันความเสียหายของแบตเตอรี่นะครับ เหมือนรุ่นเดิมนะฮะ ไม่มีอะไร เวลาจะตั้งก็กดแช่นะครับ กดเข้าไปต่ำตัด สมมุติผมจะตั้งต่ำตัดที่ สิบเอ็ด โวลต์แล้วกันนะครับ ก็กดบวก สิบเอ็ด โวลต์ ได้ค่านี้แล้วกดแช่นะครับ อ่าเรียบร้อย เดี๋ยวเขาจะล็อกค่าให้เราเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นิ่งไปละ รอกลับมาหน้าจอหลักแป๊บหนึ่งนะครับ จะเรียบร้อยละ นี่นะครับ มีเสียงเซตตืดยาวหนึ่งครั้งนะครับ ก็คือ save อ่ามาดูนะครับว่าเรา save ได้ไหมอ่าต่ำตัดที่ สิบเอ็ด นะครับ โอเค แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตั้งค่าว่าจ่ายโหลดยังไงนะครับ ก็คือตั้งแต่ หนึ่งถึงยี่สิบสาม คือเป็นการตั้งหน่วงเวลาเปิดหลังจากพระอาทิตย์ตกนั่นเองนะครับ หนึ่งถึงยี่สิบสาม ชั่วโมง ถ้าตั้ง ยี่สิบสี่ คือเปิดตลอดเวลาให้ใช้สวิตช์ตัวนี้นะครับ ควบคุมเปิดปิด แล้วก็อีกตัวถ้าตั้งเป็นศูนย์ก็คือปิดโหลดไปเลยนะครับ ก็อันนี้แล้วแต่การใช้งานวิธีตั้งก็กดแช่เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็สมมุติว่าเนี่ยครับผมจะเปิด ยี่สิบสาม ชั่วโมง ก็คือหลังจากสิ้นแสง ยี่สิบสาม ชั่วโมง หรือจะปิดไปเลยผมตั้งเป็นศูนย์นะครับอลองปิดไปเลย กดค้าง save นะครับ ตัวนี้คือไม่จ่ายโหลดนะครับศูนย์คือไม่มีการจ่ายโหลดออกมาที่สองช่องนี้ อ่าเดี๋ยวไปต่อนะครับ ต่อไปเป็นประเภทแบต ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้เราใช้แบตน้ำก็ บี หนึ่ง อยู่แล้วนะฮะแต่ถ้าต้องการตั้งก็กดแช่เหมือนเดิม เราก็เลือกไป บี สอง บี สาม แล้วแต่นะ อันนี้เรากลับมาที่ บี หนึ่ง โอเค กดค้างเพื่อ save เรียบร้อย save แล้วครับ ต่อไปอันนี้จะเป็นตัว Detect นะครับ ตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันชูโรงของรุ่นนี้นะฮะ ก็คือ ตัวนี้เป็นโวลต์ที่ Detect ว่าจะเป็นตอนเย็นนะครับ เราจะ Detect ที่กี่โวลต์นะครับ ถ้าเรา Detect แปด โวลต์ก็คือเมื่อถึง แปด โวลต์เขาจะเปิดโหลด ถ้าเราตั้งเวลานะครับ แล้วก็อันนี้ตัดการจ่ายโหลดที่ สิบ โวลต์ ถ้าเกิดแสงอาทิตย์กลับมาแล้วมองว่าเป็นกลางวันนะครับ มีโวลต์ขึ้นมาที่ สิบ โวลต์ก็คือตัดการจ่ายโหลด เป็นการเปิดปิดนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ short circuit นะครับ มี F คือ off นะครับ นี่เป็นระบบป้องกันนะครับ ก็ถ้าเราตั้ง on ก็คือตัวนี้นะครับ ตั้ง detect ไป อ่า เดี๋ยวตั้งค่าเดิมเขาก่อนนะครับ เป็น off โอเค ครับ เดี๋ยวมาดูกระแสที่อ่านได้เทียบกับมิเตอร์ดูนะครับ ว่ามันตรงแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ผมใช้คลิปแอมคลิปนะครับ ดี ซี นะครับ อ่านได้อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ แอมป์นะครับ ตัวนี้จากมิเตอร์นะ หนึ่งจุดสี่ แอมป์ก็อ่านได้ประมาณนี้นะครับ ถือว่าใกล้เคียงนะครับ เชื่อถือได้ หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเจ็ดสอง นะครับ ถือว่าใกล้เคียงนะ กระแสชาร์จ ต่อไปเดี๋ยวเราลองดูโวลต์บ้างนะครับ โวลต์ ดี ซี นะครับ โวลต์ชาร์จ ก็โวลต์ สิบสามจุดสาม นะครับ เดี๋ยวผมลองวัดดู สิบสามจุดหนึ่ง เนี่ยตรงนะครับ โวลต์ตรง สิบสามจุดสอง สิบสามจุดหนึ่งสี่ ครับโวลต์ถือว่าตรงนะครับ อ่านตรง ลองพิจารณาดูนะครับ สองรุ่นนี้ อันนี้แพงกว่า ก็มีฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นดีกว่านะครับ ขนาดใหญ่กว่า น้ำหนักดีกว่า ส่วนตัวนี้ข้อเด่นก็คือราคาถูกมากครับ ถามว่ามาใช้ชาร์จได้ไหม ทั้งคู่ชาร์จได้นะครับ ชาร์จได้ แต่อันนี้อาจจะมี ผมเรียกว่าอะไร ความน่าเชื่อถืออาจจะดีกว่าพวก แบตเตอรี่อะไรต่างๆ ที่เขาระบุเขาระบุมาที่หน้าเครื่องเลยชัดเจนเลยนะครับ ประเภท ครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอขอบคุณทุกการติดตามนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าผมจะเอาอะไรมาทดสอบหรือมารีวิวให้ชมนะครับ เพื่อนๆท่านไหนมีคำถามนะครับ สามารถทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ